สวัสดีครับ ผมครูโทนี่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกเล่านะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยสามารถช่วยคุณปิดการขายได้ยังไงนะครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังยิงโฆษณา Facebook อยู่เนี่ยคุณอาจจะพบว่าได้แต่ยอดไลค์แต่ไม่ได้ยอดขายเลยต้องบอกว่าการยิง ad ทุกวันเนี่ยมันยากขึ้นทุกวัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนต่างยิงโฆษณาเป็นกันหมดแล้วนะครับ การที่เราจะยิงโฆษณาแบบเดิมๆเนี่ยทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วนะครับในยุคนี้ เพราะฉะนั้นในยุคนี้เวลาเราจะยิงโฆษณาเนี่ยเราจะต้องเหนือไปอีกขั้น โดยการเปิดเว็บไซต์ Salepage ครับ Salepage เนี่ยมันก็คือหน้าเว็บไซต์หน้าหนึ่งครับที่เราออกแบบมาเพื่อปิดการขายโดยเฉพาะ ซึ่งคอนเทนต์ที่เราจะเอาไปเขียนใน Salepage เนี่ยมันก็จะต้องเป็นตระกูลกระตุ้นปัญหาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่จริงๆนั้น แล้วค่อยเสนอ solution ครับบอกว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยแก้ปัญหาให้เขายังไงได้บ้าง รวมถึงมีรีวิวสร้าง trust ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อในทันทีครับ ซึ่งถ้าจะให้สรุปง่ายๆ Salepage มันก็คือพนักงานปิดการขายให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ และวิธีการยิง ad ของเราเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจากการที่ทำให้คนเนี่ยแค่กดไลค์กดเมนต์กดแชร์ ให้เขาเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์ของเราให้ได้ เพราะนอกจาก Salepage จะปิดการขายให้เราได้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับ Salepage มันสามารถเก็บข้อมูล เก็บพฤติกรรมของคนได้นั่นเอง เราจะรู้ได้เลยว่าใครเนี่ยกำลังสนใจสินค้าหรือบริการของเราจริงๆนะครับ คนที่อ่านข้อมูลบนเว็บไซต์ของเรานานๆนะครับ คนที่ใช้เวลาอยู่บนเว็บไซต์ของเรานานๆ คนที่อ่านคอนเทนต์ของเราจนจบ พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องติดตามให้ได้มากที่สุด เพราะเป็นกลุ่มคนที่ถูกคัดมาแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีแนวโน้มจะซื้อสินค้าของเรามากที่สุดนั่นเองครับ ต้องบอกว่าการที่เรามี Salepage เนี่ยจะทำให้การยิง ad เนี่ยแม่นยำขึ้นมหาศาลครับ และตอนนี้ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้เกี่ยวกับการทำ Salepage ขั้น advance นะครับเพื่อเอาไปใช้ในการยิง ad ได้อย่างแม่นยำหรือต้องการเรียนวิธีการยิง ad ฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถดูรายละเอียดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยครับ และพบกันนะครับ ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ